ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นซัมซุงอินวอเตอร์นะครับผมอาการของเขาคือไม่เย็นมา สามสี่ วันครับเย็นน้อยแล้วครับช่างหนูเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับผมเรามาดูดูด้านล่างนะครับรุ่นของเขาก็คือ อาร์ ที สองศูนย์ เอช เอ อาร์ หนึ่ง นะครับผมคิวเขาก็คือ เจ็ดจุดสี่ คิวฟุตนะครับผมเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับช่างหนูเสียบปลั๊กไว้แล้วเรามาดูไฟด้านล่างนะครับ คือตัวตรวจเช็คเบื้องต้นคือดูครับไฟติดหรือเปล่า แอล อี ดี ติดนะครับเห็นไหมครับผมอ่าติดอยู่ทีนี้เราไปดูด้านบนนะครับเราดูว่าพัดลมหมุนหรือไม่นะครับนี่ครับพัดลมดูสักพักครับ ถ้ามีพัดลมหมุนมันจะดังฟู่มาแต่ลักษณะนี้นานนานโขตึงเดียวสังเกตดูครับงานซ่อมต้องตาดูหูฟังนะครับพัดลมต้องหมุนต้องดังอื้งมานะครับแต่นี่เราเห็นสังเกตเห็นง่ายๆครับนี่ครับเป็นน้ำแข็งครับปริมาณหนาเต็มทีเดียวนะครับต้องสังเกตดูนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้พัดลมไม่หมุนได้หรือไม่ก็อะไรเสียมันจะมีตัวเสียนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโค้ด error ด้านหลังก่อนนะครับนี่นะครับหลังมือแตะดูนะครับ อ่าสั่นครับคอมทำงานอยู่นะครับผมจับคอยร้อนครับ ด้านนี้ครับ โอเคร้อนครับ และทำไมไม่เย็นครับผมเราต้องดูสาเหตุตรงนี้ครับหนูได้เปิดฝาโปรแกรมอินเวอร์เตอร์นี้ไว้ครับก็ดูง่ายครับโค้ด error ของ แอล อี ดี นะครับรุ่นนี้มันจะมีแผ่นเดียวนะครับบางรุ่นมันจะมีสองแผ่นครับมันจะมีบอร์ดเล็กกับบอร์ดใหญ่นะครับแต่รุ่นนี้มีบอร์ดเดียวนะครับมันจะมี แอล อี ดี ยืนพื้นครับสังเกตดูครับอันนี้ยืนพื้นอยู่ คือหมายถึงว่าคอมทำงานปกติฝั่งนี้ครับสังเกตดู แอล อี ดี กระพริบนะครับเรามานับนะครับว่ามันกระพริบกี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่านับใหม่ครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดครั้งนะครับ สิบเอ็ดครั้งนั้นอะไรเสียนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คดูพร้อมช่างหนูนะครับเราไปดูด้านหน้านะครับอีกครั้งนะครับที่ทางคลิปไปบางครั้งจะมีสิบครั้งสิบเอ็ดครั้งมันก็ไม่เสมอไปนะครับที่หนูว่าพริบสิบครั้งสิบเอ็ดครั้งคอมเสียอันนี้คอมเดินมันไม่เหมือนกันนะครับมันมีช่วงแต่ละช่วงของมันอยู่ว่าโค้ดมันไม่แน่นอนนะครับคือแต่อันนี้คือกระพริบสิบเอ็ดครั้งอันนี้คอมเดินก็หมายถึงว่าคอมไม่เสียมันทำงานอยู่มันต้องมีตัวภายในของมันเสียนะครับสังเกตได้ง่ายว่าพัดลมไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเราสนุกแกะดูด้านใน นี่ครับดึงออกมากันเลยครับอ่าทีนี้เรามาดูตรงนี้เราเราสังเกตก่อนนะครับไม่มีน็อต นะครับไม่ต้องไม่ต้องไปถอดไปอะไรเพื่อนก็ดึงนี่เลยครับเดี๋ยวนมอย่างนี้ครับ อ่าครับผมอย่าดึงซองเดชไม่ใช่ดันไปงี้อะไรงี้ไม่ได้มันก็ไม่ออกนะครับจะไปงัดแงะมันก็แตกหักทันทีนะครับเดี๋ยวหนูจะถอดนี้ให้ดูนะครับบางท่านไม่รู้ว่าถอดตรงไหนครับมันมีนะครับมันปิดไว้อยู่นะครับมีน็อตอยู่ด้านในนะครับแงะนี่ออกก่อนเลยนะครับ นี่เก็บไว้ดีอย่าหายนะครับหายมันก็ดูไม่ดีนะครับมันจะมีน็อตด้านในนะครับแต่เห็นด้วยนะครับผม ก ดูคลิปช่างหนูแล้วช่างหนูพยายามให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมดูแล้วจะทำกันได้นะครับเป็นอาการเบื้องต้นนะครับให้รู้เป็นแนวทางก็ได้ว่าอะไรเสียถ้าไม่กล้าทำก็ต้องส่งช่างนะครับบางท่านไม่กล้าตรวจเช็คเองกลัวฟืนไฟก็ต้องส่งช่างตรวจเช็คนะครับ อ่าถอดออกมาครับน็อตสองตัวนะครับนี่ครับเอาครีมดึง มันถ้าถ้ามันไม่ออกไงก็เราต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับแน่นปึ๊กเลยครับ อ่าพอแล้วครับไม่ต้องดึงนะครับอาการอย่างนี้มันน่าจะติดน้ำแข็งนะครับถ้าเราดึงไม่ออกเราต้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับดึงออกมาเดี๋ยวเกิดการเสียหายโฟมด้านในมันจะหักนะครับคือทิ้งไว้เลยครับ สี่ห้า ชั่วโมงไม่ต้องไปตอดเป่าอะไรมันเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีว่าอะไรมันเสียด้านในนะครับถ้าหนูจะพาตรวจเช็คนะครับผมรอไปแล้วก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาต่อจากเมื่อวานนะครับผมหลังจากที่เราทิ้งไว้ให้ตู้เย็นน้ำแข็งละลายหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสังเกตดูนะครับมันไม่มีน้ำแข็งแล้วครับ ทิ้งมาเป็นวันมันกันโคมันหนาแน่นพอสมควรนะครับเพราะเมื่อวานน้ำดึงไงก็ไม่ออกแน่เพราะมันติดน้ำแข็งที่มันพอกอยู่นะครับดึง จะออกยากนะครับผมล็อกเลยครับ บีบซะหน่อยนะครับ อ๋อครับผมของไม่เคยถอด มันจะออกยากมันจะลื่นนะครับผมมันไม่มีเขาเรียกว่า ไอ้สักสากให้จับบ่อหลุดหรอครับผมถ้าดึงแรงไม่ได้นะครับไม่สักแต่ว่าดึงนะครับเดี๋ยวสายด้านในมันมีช็อกเก็ตหลุดได้นะครับ น้ำแข็งหายมาแล้วเห็นไหมครับ นี่พัดลมหมุน เดี๋ยวเรามาเสียบเลยครับพัดลมมันจะหมุนหรือเปล่านะครับหมับเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟด้านหลังนี่ก่อนครับถ้าไฟมันติดอ่าไฟติดแล้วครับ นี่ครับเสียงคอมทำงานอ่าเสริมอย่างนะครับบางท่านถามช่างหนูว่าน้ำแข็งที่มันละลายของตู้เย็นโนฟอสนั้น มันหายไปไหนครับมันอยู่นี่ครับเต็มเลยครับเต็มระยะนี่ครับน้ำที่น้ำแข็งด้านบนมันเยอะจัดมันก็จะมาสะสมอยู่ตรงนี้ แต่ถ้ามันปกติธรรมดามันจะละลายมาหน่อยเดียวนะครับความร้อนจากคอมนี้ครับมันจะเผาไอร้อนเข้ามามันก็จะหายไปเองครับตลอดแต่อย่างนี้ไม่หายแน่เดี๋ยวเราทำเสร็จเราต้องถอดทิ้งออกนะครับเพราะว่าน้ำแข็งมันสะสมเยอะจัดน้ำมันก็เลยเยอะในถังนี้นะครับทีนี้เรามาสังเกตไฟกันนะครับเมื่อวานนี้ไฟกระพริบ สิบเอ็ดครั้งนะครับวันนี้ไม่กระพริบแล้วครับนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับว่าพัดลมมันหมุนหรือเปล่านะครับอ่าครับหมุนครับสาเหตุทำให้ไฟกระพริบเพราะอะไรเพราะน้ำแข็งมันล็อกพัดลมอยู่นะครับแต่มันก็มีสาเหตุทำไมมันถึงไม่เย็นทำไมน้ำแข็งพอกมานะครับมันมีตัวเสียนะครับให้พัดลมหยุดก่อนนะครับคือเปิดประตูนี้พัดลมจะหยุดนะครับเดี๋ยวผมจะล็อกนะครับล็อกพัดลมไม่ให้มันทำงานนะครับก็เปรียบเทียบง่ายๆว่าสาเหตุที่ว่าเมื่อวานทำไมมันไม่หมุนทำไมไฟกระพริบนะครับเดี๋ยวสนุปิดจุ๊บมันจะล็อกพัดลมมันจะตึก เห็นไหมครับหมุนไม่ได้นะครับผมนี่เรามาดูด้านหลังครับพัดลมหมุนไม่ได้ครับมันก็จะกระพริบสิบเอ็ดครั้งนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดอ่าเห็นไหมครับเพราะว่าเมื่อวานที่หมุนไม่ได้คือน้ำแข็งมันล็อกไว้อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูสาเหตุว่าเพราะอะไรที่ทำให้น้ำแข็งพอกพูนลงมานะครับว่าอะไรมันเสียนะครับที่หนูจะพาตรวจเช็คครับ เปิดประตูก่อนให้นี่มันหยุดอ่าเดินเอานี่ออกยุบ ก่อนเยอะเหลือเกินครับช่างหนูครับปิดหมับเข้าไปนะครับ หมุนครับ เห็นไหมครับสาเหตุที่ว่าน้ำแข็งมันพูนมามันมีตัวเสียครับดูช่างหนูแล้วจะง่ายจะเข้าใจง่ายช่างหนูจะบอกว่าอะไรมันเสียครับเอาอันนี้ออกมาให้ง่ายๆครับกดล็อกออกมานะครับพัดลมนะครับกดออกมาเลยนะครับหมับออกไปครับถอดปลั๊กก่อนครับเบื้องต้นครับ หมับ เดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คพวกนี้ก่อนนะครับ ตัวล่างนี้คือตัวฮีเตอร์ลวดละลายน้ำแข็งนะครับ มันจะมีลักษณะสามรูปลักษณ์ลักษณะแต่ละของฮีเตอร์จะมีสามแบบนะครับอันนี้เป็นแท่งเหล็กนะครับอีกแบบจะเป็นหลอดนะครับเขาเรียกฮีเตอร์หลอดครับผมมันจะมีอีกแบบนึงหลอดรอบตัวนี่ก็มีครับเดี๋ยววันไหนว่างๆช่างหนูจะนำสามแบบนะมาให้ดูครับมันมีรูปแบบไหนบ้างตัวเช็คดีก่อนครับ thermofuse นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไล่ไปไล่ตามสายนะครับว่า thermofuse นั้นไปอยู่ซ็อกเก็ตเส้นไหนอ่าถอดออกมานะครับกดครับกดตามตุ่มนี้ อ่ากดไล่ครับอ่าแล้วดึงออกมานะครับเพราะมันต้องมีที่ออกนะครับตู้เย็นตัวนี้เขายังไม่ได้ผ่านการซ่อมนะครับมิเตอร์นะครับสำหรับบ้านๆถ้าไม่มีมิเตอร์มันก็จะลำบากซะหน่อยนะครับถ้ามีมิเตอร์ก็จะดีนะครับตั้งสเกลเลยครับ เอาสเกลอะไรเอาคูณ หนึ่งเค ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยว zero เข็มก่อนนะครับหมับเข้าไปครับขึ้นครับ ไล่ดูครับหลอด thermofuse ตัวนี้ นี่ครับสีไหนครับทั้งคู่ของมันก็คืออยู่สีแดงนะครับช็อกเก็ตริมนะครับ ดูนะครับถ้าเวลาจิ้มได้ตรงไหนอ่าจิ้มด้านหน้าเลยก็ได้ครับจิ้มคู่นี้ครับผม ยัดเข้าไปเส้นก่อนนะครับ จิ้มมาเข้าไปเลยครับ อ่าเห็นมิเตอร์ครับ มิเตอร์ขึ้นโอเคครับ แสดงว่าจะ thermofuse ตัวนี้ ไม่ขาดนะครับ ไล่ขั้นตอนต่อไปนะครับต่อไปก็จะมาดูนี้เจ้าขดลวดเขาเรียกว่าฮีเตอร์เส้นลวดนี้มาเส้นไหนบ้างดูให้ดีนะครับ สองเส้นนี้ไล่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 ตามนี้ตามตามยอดมานี่ครับอ่าตามกกแมปแมปแมปมานี่ครับนี่เส้นหนึ่งโอเคครับถอดแล้วครับ ค่อยๆดึงมานะครับ และอีกเส้นไปไหนครับ นี่ครับดูง่ายๆมันก็มาไล่มาที่เดียวกันด้านหลัง แบบนี้นี่ครับด้านหลังนี่เส้นหนึ่ง ออกมานี่อยู่นี่เส้นนี้และอีกเส้นอยู่นี่ครับสีน้ำตาลอ่าครับไล่ไล่ไล่สายออกมานะครับ ลองวัดดูครับว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ เสียบด้านหลังก็ได้ครับ มาเข้าไปอย่างนี้ครับ ถ้าเข็มเราแหลมพอนะครับอ่านี่สันเส้นนี้ครับ เสียบหน้าครับ หมับเห็นไหมครับ มันขึ้นนะครับ มันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเจ้าฮีเตอร์ทั้ง thermofuse ไม่ขาดนะครับอ่าไม่ขาดก็เสียบไว้ที่เก่านะครับ ดูช่างหนูแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับหมับเข้าไปนะครับตัวต่อไปครับตัวอะไรครับนี่ครับเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวนี้ครับที่ตัวละลายน้ำแข็งนะครับเปลี่ยนได้เลยครับดีเสียยังไงเราช่างหนูแนะนำเปลี่ยนได้เลยครับถ้ามันไม่ละลายน้ำแข็งนะครับของใหม่ก็บางครั้งมันก็เสียได้เหมือนกันนะครับแน่ๆนอนเลยคือเปลี่ยนเลยครับไอ้ตัวนี้คือถ้าเราวัดจากมิเตอร์นั้นเกินสี่โอห์มเสียนะครับ อ่าถอดออกมาครับต้องใช้คีมตัดตรงนี้หน่อยมีกรรไกรก็ตัดออกได้ครับเดี๋ยวใช้ cable tie มัดเข้าไปใหม่นะครับ นี่ครับตัวนี้เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ละลายน้ำแข็งนะครับเปลี่ยนเลยนะครับถ้าระบบละลายน้ำแข็งไม่ละลายช่างหนูแนะนำให้เปลี่ยนตัวนี้เลยครับฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวช่างหนูไปเอาก่อนนะครับผมนี่ครับฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับช่างหนูมีขายนะครับผมใครสนใจสั่งซื้อจากช่างหนูก็ได้นะครับผมช่างหนูก็มีเขาเรียกว่าส่วนประกอบของเครื่องเย็นนะครับส่วนมากช่างหนูจะมีมาขายอยู่นะครับผมนี่ครับมันจะยาวหน่อยช่างมันนะครับเราไปดูซ็อกเก็ตมันเหมือนกันไหมครับไม่เหมือนนะครับ อันนี้เป็นตัวแฉกตันนะครับเสียบเสียบตัน อันนี้ไม่ตันแต่รุ่นไม่เหมือนกันสำหรับซัมซุงนั้นใช้ได้หมดนะครับผมเราก็ต้องตัดต่อนะครับครับผมตัดนะครับตัดใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าสาเหตุตัดใกล้เพราะอะไรครับถ้าเราไปตัดช่วงตรงนี้ถ้าเราต่อชุบพวกสายไฟที่เราต่อพาเทปมันจะใกล้ความชื้นของละลายน้ำแข็งนะครับของน้ำแข็งมันจะเกาะนะครับมันทำให้ช็อตได้นะครับครับต้องใส่เทปหดนะครับเพราะว่าผ้าเทปถ้าผ้าเทปไม่เหนียวจริงมันก็จะทำให้คลายตัวได้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องต่อไว้ข้างไหนขาไหนครับต่อได้หมดครับกับซ้ายกับขวาได้หมดนะครับเพราะมันก็มีแค่สองเส้นนี่แหละครับ นี่ครับผมเทปหดรอไว้ตรงนี้ หมับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ต้องลนนะครับไม่ลนก็ไม่แจกเขาเรียกท่อหดนะครับผม อ่าโอเคครับเรียบร้อยต่อไปแล้วก็ใส่ไปที่เดิมนะครับ มายังไงใส่ไปอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ หมับเข้าไป แคปก็ใส่ไปตาม ที่เก่านะครับเพราะว่า ไม่ผิดถ้าปิดล็อกมันก็จะไม่เข้านะครับ อ่าหมับเข้าไปอย่างนี้ครับ นั่นครับ แตบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่ครับผมเหมือนเดิมเดี๋ยวช่างหนูจะ เสียบปลั๊กเอาไว้ครับเขาเรียกว่าครบรอบหรือไงก็พรุ่งนี้เช้าช่างหนูจะมาถ่ายให้ดูและเปิดน้ำแข็งให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับผม อันนี้ออกไปก่อนนะครับยังไม่ต้องล็อกแผงเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเฉยนะครับเผื่อพัดลมนะครับต้องเสียบพัดลมเข้าไปด้วยถ้าไม่เสียบไม่ได้นะครับผมก็ดูให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับก็คิดว่าจบอยู่แล้วครับ หมับเข้าไปนะครับ ตัดยากเพราะว่าของเขาไม่เคยถอดนะครับ กดให้ลงนะครับ ลงนะครับนี่ครับโอเคครับนี่วิธีการปรับเข้าถูกต้องนะครับ อ่าเมื่อวานนั้นนะกลัวจะผมลืมเลื่อนให้ดูครับจะเลื่อนไม่ได้หรอกครับมันติดน้ำแข็งหมดนะครับเอาไว้นี่ครับตรงนี้เลยครับง่ายๆครับกึ่งกลางมาแถบนี้หน่อยๆครับค่อนข้างเราต้องการให้เย็นไม่ด้านล่างเยอะๆนะครับผมก็นี่นะครับง่ายๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหรือไงช่างหนูจะ เปิดให้ดูอีกทีนะครับผมอย่างที่ว่านะครับสาเหตุที่ไฟกระพริบสิบเอ็ดครั้งนั้นพัดลมมันได้หมุนมาติดน้ำแข็งนะครับมันก็มีเจ้าปัญหาทำให้เรารู้ว่าสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรน้ำแข็งไม่ละลายครับผมก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปแล้วน่าจะจบแล้วครับเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะครับผมช่างหนูเสียบปลั๊กไว้หนึ่งคืนนะครับแล้วมาเปิดช่องฟิตดูว่าน้ำแข็งมันอยู่ยังไงครับเพราะว่าจะรู้เลยว่าปกติหรือไม่ปกตินะครับโอเคครับน่าจะผ่านนะครับปิดก่อนครับเราเสียบปลั๊กไว้หนึ่งคืนนะครับ ตรงนี้นะครับหมับเข้าไปนะครับ ครับก็ถึงระยะเวลาครบกำหนดพอดีน่าจะครบรอบครับผมเรามาดูกันว่าความเย็นเป็นยังไงดูกันนะครับเห็นไหมครับควันกุยเลยครับ ทีนี้ช่างหนูเดี๋ยวจะเปิดด้านในช่องเฟซดูครับว่าสถานะน้ำแข็งนั้นเป็นยังไงครับ วันบุยเลยครับผม อ่าทีนี้เรามาดูครับ เขาเรียกว่าตัวเช็คสถานะของน้ำแข็งในช่องฟิตนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าปกติครับผมมันละลายน้ำแข็งไปหนึ่งครั้งเราก็จะสร้างน้ำแข็งมาใหม่แบบนี้นะครับ คือสรุปง่ายๆว่าตัวนี้เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปมันก็ละลายน้ำแข็งปกตินะครับ สรุปโดยรวมแล้ว แอล อี ดี กระพริบ สิบเอ็ด ครั้งนั้นหมายถึงว่าถ้าน้ำแข็งไม่ล้นมาอย่างนี้ดูพัดลมแล้วไม่หมุนไม่ทำงานก็ให้สรุปเลยว่าพัดลมมันเสียนะครับมันไม่หมุนมันจะกระพริบเตือน สิบเอ็ด ครั้งนะครับเสียงพัดลมไม่ดังสรุปง่ายๆไม่ดังแสดงว่าพัดลมไม่หมุนนะครับกระพริบ สิบเอ็ด ครั้งนะครับด้านเรื่องเรื่องด้านล่างนะก็เย็นครับเย็นโชยปกติก็ ส่วนมากจะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสององศานะครับผมอยู่ที่เราตั้งอุณหภูมิไว้นะครับ อันนี้ปรับไปที่เลขสี่ก็ควรปรับไปที่เลขสี่นะครับผมกึ่งกลางพอดีนะครับก็มันจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านล่างจะเปิดรับไว้ว่ารับอุณหภูมิแค่นี้มันก็จะตัดความเย็นครับทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็จะสร้างความเย็นต่อสังเกตตู้เย็นนะครับที่หนูเคยทำคลิปว่ากระพริบสิบครั้งสิบเอ็ดครั้ง อันนั้นคือกระพริบสองทั้งสองบอร์ดนะครับบอร์ดเล็กกระพริบสามบอร์ดใหญ่กระพริบสิบกระพริบสิบเอ็ดฟันธงกันเลยครับถ้าคอมไม่เดินคอมเสียแต่ตัวนี้ แอล อี ดี หลอดเดียวกระพริบสิบเอ็ดครั้งพัดลมเสียนะครับผมสรุปง่ายๆคือถ้าพัดลมเสียมันจะไม่มีความเย็นนะครับก็จบเพียงแค่นี้ครับผมก็หนูขอสรุปว่าเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวเดียวก็จบปัญหานะครับโอเคนะครับมีคลิปอะไรดีๆช่างหนูจะนำมาเสนอนะครับฝากติดตามช่างหนูไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ นี่ครับใส่ตามล็อกมันนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตามล็อกทำดันทุลังกดเลยไม่ลงนะครับ โอเค เส้นนี้ควรจะมีสายกาวนะครับสัญลักษณ์มันมีอยู่ เพราะว่าฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าละใกล้ๆบ้านมีสิทธิ์บอดเจ๊งได้นะครับ โอเคจบปิดงาน